แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ 2025 TVS Raider 125 ความยาวประมาณ 5,000 คำพร้อมบทนำช่อง Bike Club และไม่มีหัวข้อหรือคำตัวหนา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Club แหล่งรวมข้อมูลรีวิวและข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับจักรยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนรักมอเตอร์ไซค์เหมือนเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปสัมผัสกับความเร้าใจของโลกสองล้ออย่างใกล้ชิด และในวันนี้เราขอพาทุกคนมารู้จักกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก TVS ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปี 2025 กับ TVS Raider 125 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตสมรรถนะน่าประทับใจและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สำคัญยังมีราคาที่เข้าถึงได้ ซึ่งเราจะพูดถึงกันอย่างละเอียดในวิดีโอนี้ TVS Raider 125 ปี 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในเมืองและผู้ที่ชื่นชอบความคล่องตัว โดยยังคงรูปลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยไว้อย่างครบถ้วน จุดเด่นอย่างแรกที่เห็นได้ชัดคือไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ DRL ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถและช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนในทุกช่วงเวลา ส่วนท้ายของรถก็มาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์แยกที่ดูเท่และโดดเด่นไม่แพ้กัน ในด้านของขุมพลัง TVS Raider 125 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 124.8 cc แบบ 3 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดประมาณ 11.4 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด 11.2 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล ตัวเครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนให้มีความลื่นไหล นุ่มนวลในการขับขี่และตอบสนองได้ดีแม้ในการเร่งแซงกระทันหัน ระบบเกียร์ของ Raider 125 เป็นแบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดที่ช่วยให้การขับขี่สนุกขึ้นโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความรู้สึกในการควบคุมด้วยตนเอง นอกจากนี้ยังมีระบบ Eco และ Power Mode ให้ผู้ขับเลือกใช้ตามสภาพการใช้งาน โดยโหมด Eco จะช่วยประหยัดน้ำมันในขณะที่โหมด Power จะเพิ่มความแรงในการขับขี่ หนึ่งในจุดขายที่น่าสนใจของ TVS Raider 125 คือหน้าจอแสดงผลแบบ TFT สีเต็มรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน TVS SMARTXONNECT ได้ โดยผู้ขับสามารถดูข้อมูลการโทรเข้า ข้อความนำทางรวมถึงการแจ้งเตือนต่างๆ ได้อย่างสะดวกและปลอดภัยหน้าจอยังแสดงข้อมูลที่จำเป็นต่างๆ อย่างครบถ้วนเช่น รอบเครื่องยนต์ความเร็วระยะทางระดับน้ำมันโหมดขับขี่และอื่นๆ อีกมากมาย ระบบการสะเทือนของ Raider 125 ใช้โช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังแบบโมโนช็อคที่สามารถปรับระดับได้ ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือถนนขรุขระก็สามารถให้ความรู้สึกที่ดีได้ ระบบเบรกใช้ดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังพร้อม CBS หรือระบบกระจายแรงเบรกช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกฉุกเฉิน TVS Raider 125 มีน้ำหนักตัวรถประมาณ 123 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาสำหรับรถในพิกัดนี้ ทำให้การควบคุมรถทำได้ง่ายและคล่องตัว ยิ่งในเมืองที่การจราจรคับคั่ง การที่รถมีน้ำหนักเบาจะช่วยให้ผู้ขับสามารถเปลี่ยนเลนหรือหยุดนิ่งได้อย่างสบาย ไม่รู้สึกเหนื่อยล้านอกจากนี้ความสูงเบาะที่ประมาณ 780 มิลลิเมตร ยังทำให้เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่มีความสูงปานกลาง TVS Raider 125 ยังมีช่องชาร์จ USB สำหรับมือถือตำแหน่งที่นั่งผู้โดยสารกว้างขวาง และมีที่จับผู้โดยสารด้านหลังที่ออกแบบให้จับถนัดมือ เสริมความสะดวกสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ตัวถังน้ำมันจุได้ถึง 10 ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ สำหรับสีของรถ TVS Raider 125 รุ่นปี 2025 มีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำสีฟ้าและสีเทา ซึ่งแต่ละสีมีการตกแต่งลวดลายให้ดูทันสมัยและเหมาะกับคนรุ่นใหม่ นอกจากนี้ในบางประเทศยังมีรุ่นพิเศษที่ตกแต่งแบบพรีเมียมยิ่งขึ้นด้วย และแน่นอนว่าหลายคนคงอยากรู้ว่าราคาของ TVS Raider 125 รุ่นปี 2025 จะอยู่ที่เท่าไหร่ในประเทศไทยราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ 48,000 ถึง 52,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและโปรโมชั่นของแต่ละตัวแทนจำหน่าย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่รถคันนี้มีให้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านเทคโนโลยีสมรรถนะและดีไซน์ เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง TVS Raider 125 เป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ทั้งการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ความประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม และความสะดวกสบายที่มากกว่ารถในกลุ่มเดียวกัน ผู้ใช้จำนวนมากที่ได้ลองขับต่างชื่นชมในเรื่องของความนุ่มนวล ระบบการสะเทือนที่ดีและการตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ทันใจ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือการบำรุงรักษา TVS Raider 125 ได้รับการออกแบบให้ดูแลง่ายมีอะไหล่พร้อมและศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรวจเช็คสภาพทั่วไปสามารถทำได้ง่ายดาย และมีค่าใช้จ่ายที่ไม่แพงนี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่นิยมในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย นอกจากนี้ TVS ยังให้การรับประกันคุณภาพเครื่องยนต์และอะไหล่ที่ยาวนานทำให้ผู้ใช้สามารถมั่นใจในคุณภาพของตัวรถได้เป็นอย่างดี และนับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของแบรนด์ TVS ที่ให้ความสำคัญกับความพึงพอใจของลูกค้าเป็นอันดับแรก เมื่อพิจารณาจากทุกด้านแล้ว TVS Raider 125 รุ่นปี 2025 คือมอเตอร์ไซค์ที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถขนาดเล็ก ขับขี่ง่ายเทคโนโลยีครบและราคาจับต้องได้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือแม้แต่ผู้ที่ใช้รถเพื่อการเดินทางทุกวัน Raider 125 ก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้ครบถ้วน ทั้งหมดนี้คือรีวิวเจาะลึกเกี่ยวกับ TVS Raider 125 รุ่นปี 2025 จากช่อง Bike Club หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์รุ่นล่าสุดจากทั่วโลก และถ้าคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นเกี่ยวกับ Raider 125 สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้เพิ่มข้อมูลเฉพาะ หรือแปลงเป็นเสียงพากย์แจ้งได้เลยครับ